สวัสดีฮะ แล้วตอนนี้เราอยู่กันใน part ที่ 4 ครับผมกับเกม Kena Bridge of Spirits นะครับผมก็เดี๋ยวเรามา เล่นต่อดีกว่า ก็คือจำไม่ได้แล้วว่าเราต้องไปอันไหน ต้องไปถ้ำนี่เหรอ ถ้าถ้ำนี้เรา warp ไปได้ปะวะ อ๋อ เราต้องไปอยู่ตรง ศิลาจารึกครับ ชืบ โอเค มาฮะ เรามาถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็เดินตรงมาลงมาข้างล่าง ไหนละถึงไหนแล้ว แล้วก็โค้งนี้ โค้งไหนวะ โค้งนี้ อ๋อ โค้งนี้ ยังไม่มีอะไรที่แบบเราสามารถทำอะไรได้ เอ้า โห จอมเวท เอ้ย เออ โห ต้องหลบนานขนาดนี้เลยเหรอ อื้อหือ โอ้โห เฮ้ย เออ ฮิวก่อน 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 โอเคมา โอ้ เดี๋ยวนะ หลบไม่ได้เลยเลยวะ เอาใหม่เด้ เฮ้ย มันฮิวเลือดตัวเองด้วย เอาไป โอเค โอเค เริ่มจับจังหวะได้ เออ เออ เอาดิ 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 โอเคครับ เรียบร้อย อันนี้คืออะไร อาจารย์เหรอ อาจารย์เราก็ลงมาด้วยนะครับผม อาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่ลงมาเร็วกว่านี้วะ อาจารย์บอกปล่อยให้ผมแบบสู้อยู่ตัวคน เดียว
I don't know what corruption waits for you in the Lantern Cave,
ข้าไม่รู้ว่าสิ่งเลวร้ายแบบนี้
but I suspect Taro's spirit will fight to the end.
แบบไหนจะรอคอย เจ้าอยู่ในถ้ำโคม อันนี้คือถ้ำที่ทาโร่เข้าไปเหรอวะ ใช่ไหม อาจารย์เล็งนะครับเล็งจังหวะนี้ ลูกธนูโอ้โห จานยิงได้ขนาดนี้ทำไมจานไม่มายิงตั้งแต่แรกวะ ฮะ แล้วเราต้องเข้าข้างในไปงี้เหรอ อ๋อเพื่อที่เราจะไปถึงตรงนู้นได้ถูกปะ ที่จริงไปอีกทางหนึ่งมันก็ไปได้ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม แล้วเรายังไปตรงนั้นไม่ได้นะครับเรามาสำรวจตรงนี้ก่อน ซื้ออ๋อเราสามารถขึ้นตรงนี้ได้ โอเคฮะ ไป เย็บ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  ขึ้นมาฮะขึ้นมาเรื่อยๆโอเค ถึงข้างบนแล้วฮะ ขวาร้ายซ้ายดีแล้วซ้ายไปไหนอะ
A fox symbol is marked on this old camping gear.
มี สัญลักษณ์จิ้งจอกบนอุปกรณ์พักแรมเก่านี้ เฮ้อ วิญญาณทาโร่ปะเนี่ย แล้วมันมาตรงนี้โอ้โหโอเค ปังไปเรียบร้อย นี่ฮะน่าจะเป็นจุดนัดพบของเราตรงนั้นนะครับผม เราแวะตรงนี้ก่อนได้ปะ ตรงนี้มันมีไว้ทำอะไรอะ อ้าว ก็ไม่มีอะไรนี่ หรือตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรมันต้องแบบ มีถ้ำด้วยอะ ถ้ำน่ากลัวว่ะค่อยมาดีกว่า <laughs> มันน่ากลัวเกินไปว่ะ ผมแบบรับไม่ค่อยได้ยังไม่พร้อมที่จะรับแรงปะทะนะฮะ ใช้หน้ากากโอเค เฮ้ยนี่มันทาโร่ เพื่อ แล้วก็หายตัวไป อีกแล้ว โอเคฮะเหมือนกับว่าทาโร่เคยมาอยู่ตรงนี้จริงๆนะครับผมจากที่เรา สัมผัสได้จากเมื่อกี้นะครับในการที่ใช้หน้ากากของทาโร่ดูนะครับผม ซึ่งตรงข้างล่างก็ไม่เห็นอะไรเลยนะ แต่มีเหมือนแบบทางเข้าที่อยู่แบบ ในเรดาร์ตรงนี้นะครับผมเราก็ต้องหาทางไปนะครับ ว่าแต่มันไปยังไงวะเนี่ย ใช้หน้ากากดูสิ อ่า ชึบ แล้วก็มาตรงนี้เหรอ โอเค ถ้างั้นอาจจะเป็นกุญแจในการเปิดทางครับ ไปหนึ่งฮะ ไปสองครับ ไปสามฮะ นี่ไง ดึง โอเค มา ไอ้หนู ยกมาไว้ตรงนี้มา อ้าว ย้ายวัตถุ เรียบร้อยครับ แล้วเราก็มา เฮ้ย มันเริ่มตัวใหญ่ขึ้นละ เซิร์ฟ ตรงนี้เราน่าจะต้องสู้อ่ะ เพราะฉะนั้นเรามาตรงนี้ก่อนดีกว่า ทำสมาธิ ชึบ สงบจิตสงบใจฮะ โอเคครับ นั่งฟังเสียงลม เสียงผืนป่า เสียงดอกไม้ เสียงใบไม้ โอเค มีแรงขึ้นมาทันทีครับผมในการนั่งสมาธิครั้งนี้ พร้อมแล้วกับการผจญภัยนะครับผม โอเคมา ไปครับ โอ้ อะซึบ บังคับเมาส์ยากมาก ยังไงมันมีให้สู้ เอา นี่ไง หมดไหมหมดไหม อุ้ยตัวใหญ่ด้วย นี่ไง โอ้ ทำไม จำ skill ไม่ได้วะมันใช้ทำยังไงวะใช้แบบ skill นี่เหรอ อ๋อแล้วก็ โอ้ม แต่ มันมีทางเข้าตรงเนี้ย โอ้ยแล้วกว่ามันจะเดินมาลากเมาส์แบบ โคตรยากกระทืบกระทืบไป ไปอีก นี่ ตูมโอเคครับ ที่สักการะ นะครับผม สักการะที่แบบรวยแต่ตรงเนี้ยมันคืออะไรวะ ถ้าลงไปมันจะขึ้นได้ปะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรไปไหนอะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีแล้ว อะไร นะฮะ เปิดประตู โอ้ นี่ไง โอ้โห ไอตัวนี้อีกแล้ว แล้วต้องยิงธนูใส่มัน ไปก่อนเลยนัดแรก โอ้ย โอ้โห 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 หลังหัก โอ้ย หลังหักอีกแล้ว แรงยิงเนี่ย ยิงไว้ก่อน โอ้ย หิวก่อนเลย หิวก่อน หิวก่อนเลย โอ้ม ไอตัวจิ๋วไปก่อนดิโอ้ยชึบหลบทัน โอ้ยหลบทันโอ้ยเกือบตาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งสู้กับตัวใหญ่ ไอ้หนูอย่าพึ่งเอาตัวเล็กก่อน เอาชึบ แต่ตัวเล็กมันไม่หมดเลยฟ้า โอ้ยระเบิดได้โอเคโอเคโอเค อุ้ยอุ้ย มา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  เอามาอีกทีนึง นี่ฮะโอ้ยโหยโดนตบทีนึง รำคาญไอ้จิ๋ววะ นี่ไง นี่ไงยิงโดนอีกทีนึงไอ้นี่ไปก่อนเลย ไอ้นี่ไปก่อนเลย โอ้ยเจ็บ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 หิวหิวด่วนๆอุ้ยหิวด่วนๆ เนี่ยพอกันก็ไม่มีใครตี เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเดี๋ยวก่อน โอ้ยโดดหลบ นี่แผลหนึ่งโอเค เหนื่อยวะ ตายซะได้ก็ดี เรียบร้อยครับผม เหมือนเราได้ชิ้นส่วนทาโร่เพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่งเหรอ โอ้โหลอยเข้าหน้ากาก เรียบร้อยครับพบเจอเครื่องรางตะเกียงนะครับผมก็อาจจะเป็นตะเกียงที่ทาโร่ใช้นะฮะ
All right.
โอเค เฮ้ย เจอรอตอีกแล้วเหรอ แล้วตรงนี้มีอะไรอีกปะ เฮ้ยมีหีบ มีหีบมีหีบ ขอไปหนึ่งที่ อ๋อมีตรงนี้อีก ขออีกทีหนึ่งครับโอ้โหรวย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  มีอะไรไหม ไม่มีแหละ ถ้าไม่มีก็คิดว่าเราก็ออกได้นะครับ ออกจาก ทางที่เราเข้ามา โอ้ เฮ้ยทาโร่ นี่ไงทาโร่เอาไปไหนแล้ว เอา อันนี้คืออะไรอ่ะ
Over there.
โอ้เดี๋ยว ตั้งขึ้นครับ เอ้า หรือว่าเราต้องหยิบไปวางไว้ตรงไหนวะ
Right there.
ฝั่งนี้เหรอ ย้ายวัตถุมาตรงนี้ฮะ ต้องใช่แน่ๆโชนี้ เรียบร้อย อ้าวไปไหนอ๋อฝั่งนู้น โอ้ ซึบ เว้ย ไม่ชอบเสียงฟ้าผ่าน่ากลัว มาทางนี้เลี้ยวมา อยู่นู่น ตรงนั้นเสร็จปั๊บมาตรงนี้ ตรงนี้เสร็จปั๊บมาตรงนี้ ตรงนี้เสร็จ ตรงนี้เสร็จมาตรงนี้ โอ้โห แล้วก็ยิงอันนี้ทิ้ง อ้าย เหนื่อยเหมือนกันนะ
I found Taro's lantern.
ข้าเจอ ตะเกียงของทา
He must have lost it searching for the children.
โร่เขาคงทำหายตอนตามหาเด็ก
Bring the relics to the fallen tree.
ๆนำเครื่องรางไปยัง ต้นไม้ผู้ล่วงลับ
It's time to help Taro find peace.
ได้เวลาช่วยชีวิตทาโร่แล้ว โอเค ได้เลยครับอาจารย์ ว่าแต่ อาจารย์ไม่สอนวิชาวาร์ปให้ผมบ้างเหรอแบบบางทีแบบจะได้แบบ วาร์ปกับอาจารย์ได้อะไรอย่างเงี้ย ปลดปล่อยทาโร่เราต้องไปปลดปล่อยทาโร่ตรงนู้นเลยนะครับ แต่ตรงนี้เราสำรวจเสร็จหมดยังวะ เหมือนเสร็จหมดแล้วไปครับ เออ อันนี้คืออะไรอ่ะ เล่นหีบต้องหีบต้องสาบไม่ ถ้าเราตรงไปเราก็จะข้ามน้ำเราก็เดินไปเรื่อยๆเอ้ยก็ เดินไปแล้วกัน ขี้เกียจไปแท่นวาร์ปอะ ตอนนี้ป่าก็น่าจะแบบว่าไม่มีแบบว่าสิ่งเลวร้ายแล้วนะครับผมเพราะว่าเรากำจัดไปเกือบหมดแล้วทางไหนต่ออ๋อเลี้ยวขวาโอเค ทำไมทางนี้เหมือนเรายังไม่มาเลยวะ ไปดิ อันนี้ยังไม่ได้เก็บเลย นี่ไงแต่ตรงนี้เก็บแล้วตรงนี้ก็มีแท่นวาร์ป เราก็ตรงมาอีก ไม่ต้องเข้าถ้ำไปหรอ อ๋อไม่ต้องประตูเปิดเองอัตโนมัตินึกว่าเซเว่น เอ๊ะ ก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละฮะ นี่ไงอาจารย์มารออยู่อย่างนี้ เฮ้ยสุดยอด โอ้โหออร่าแสงขึ้นแล้วทำไมไอ้นี่มันใส่หมวกจิ้งจอกคนเดียววะดูดิ โอ้โหไม่เจ๋งเลยสวัสดีครับอาจารย์ผมเริ่มพิธีเลยนะครับผมต้องหันหน้าทางไหนทางนี้แล้วกัน เริ่มครับ เฮ้ยหน้ากากลอยได้ เอาแล้ว ฮึบ เอ้า โอ้ย แล้วหน้ากากก็หายไปเลยนี่เหรอ เฮ้ย เอา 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 โอ้โหแล้วลงมาแรงมาก นี่ไง มาดิมา มาดิมา มาดิมาอุ้ยอุ้ยมันฟันสองที อุ้ย อุ้ยอุ้ย นี่ไง หลบได้หลบได้เว้ยหลบได้เอาวิ่งวนวิ่งวนโดดมาหลบนี่ไง โอ้โหโคตรผิวโคตรผิวโคตรผิว โอ้โห อ้าวฟันไม่โดน หืม นี่โดดหลบต่อ อุ้ยอุ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ฮิวก่อนฮิวก่อน ไปไหนไปไหน โอ้โหเกือบ หืม โอ้ไม่ไงใช้ท่าไปดิ อุ้ย มันก็มีท่าโอ้ หืม ท่าเยอะเหลือเกินท่าเยอะเหลือเกินท่าเยอะเหลือเกิน ตีมันไม่เข้าเลยว่ะ อุ้ยโดนจับอีกโอ้โห เอา แล้วยิงโดนสร้อยเรียบร้อยดิอย่างงี้ ถอนทุบนี่ไงแล้วเลือดเหลือน้อยไปไหน ไปไหนเอ้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีเออ อย่าบอกนะมันมีแปลงร่างอีกอะ ยังไงต่อ อ๋อ นี่ระเบิด ระเบิดล่างนะ อ้าว เฮ้ย นี่มัน ทาโร่ เอาว่ะ นี่เราได้เจอทาโร่แล้วจริงๆใช่ปะ
The sickness that took our parents was spreading through the village.
อันนี้คือ
Spirits of the forest,
ทาโร่เหมือนแบบเล่า
walk with our people.
อดีตให้เราฟังนะครับ
Guide them on their journey to the mountain shrine.
Food was running low. Everyone was scared. I never felt so helpless. Saya wanted to stay, but I thought we could go to Rusu for help. I was sure he would know what to do. But something was not right in the woods. I had never seen Rusu so worried. He sent us back to the village, and I knew we were alone. I was all that Benny and Saya had left. I had to protect them.
เอาจริงๆก็เข้าใจทาโร่ได้นะแบบมีน้องที่ต้องแบบดูแลอะไรอย่างเงี้ย ดูดิขนาดแบบขนมยังแบบ เออ เบนี้ยังแบ่งนะ ตื่นมาก็ไม่เจอ ชัวร์ อ้าวยังอยู่ เดาอะไรวะเนี่ย นี่ ไง
It happened the next morning.
มันเกิดขึ้นในเช้าวันรุ่งขึ้น เอา แล้วแบบจากเขาที่แบบมีแต่สีฟ้านะฮะ เหมือนแบบ โอ้โห อืม
The explosion from the mountain shrine covered the land in darkness.
เฮ้อรู้สึกตัวแล้วก็วิ่งกลับไปดูน้อง
Oh no. No.
แล้วก็เจอแต่ของแต่ไม่เจอน้อง
Benny! Saya! Where are you? It lasted for days. I searched everywhere for them. I was their older brother. I was supposed to protect them.
เชี่ย โคตรเศร้า
Even now, it's hard to forgive myself.
Taro, the children know how much you care for them. What happened in the village wasn't your fault. You will always be their older brother, and they still need you.
เฮ้ย น้องกับพี่ได้เจอกันแล้ว ฮ่า สุดยอด โหน้ำตาจะไหล นี่สามพี่น้อง
I'm sorry, Kena.
ข้าขอโทษเคน่า
We can't take you to the mountain shrine.
เราพาเจ้าไปยังสถานแห่งบูชาไม่ได้
It's okay. You have to go now.
ได้เวลาที่เจ้าต้องไปแล้ว โอ้โห สุดยอด อ้าวแล้วอาจารย์เดินไปไหนวะนะ กลับไปยังสถานบูชาแห่งหน้ากากเพื่อเคารพทาโร่เฮ้ย นั่งทำสมาธิครับ นั่งสมาธิกันครับตอนนี้ โอเคครับผมสำหรับ part นี้นะก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมเราได้ช่วยทาโร่เบนิไซยาได้กลับไปเกิดในภพภูมิหน้าแล้วนะครับผมไม่โดนกักขังวิญญาณไว้ณที่ตรงนี้แล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับเจอกันนะ